ภาคผนวก สี่ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองห้าสองหก ยุคดิจิทัล โดยที่เป็นการสมควรแก่การเพิ่มเติมระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองห้าสองหก เพื่อรองรับและสนับสนุนการปฏิบัติงานสารบรรณด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองห้าสามสี่ นายกรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ฉบับที่ สี่ พ.ศ. สองห้าหกสี่ ข้อที่ สอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เว้นแต่ข้อ เจ็ด และข้อ สิบ ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเป็นต้น และข้อ แปด ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองห้าหกห้า เป็นต้นไป ข้อที่ สาม ให้ยกเลิกความในบทนิยามคำว่า ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ในข้อ หก แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยสำนักงานสารบรรณ พ.ศ. สองห้าสองหก ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่ สอง พ.ศ. สองห้าสี่แปด และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่าการรับส่งและเก็บรักษาข้อมูลข่าวสาร หรือหนังสือผ่านระบบสื่อสารโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ ข้อที่ สี่ ให้เพิ่มบทนิยามคำว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างบทนิยามคำว่าระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และคำว่าส่วนราชการในข้อที่ หก แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองห้าสองหก ข้อที่ ห้า ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวรรคที่ สาม ของข้อที่ ยี่สิบหก แห่งระเบียบสำนักนายกที่ว่าด้วยงานสารบรรณ พ.ศ. สองห้าสองหก ในกรณีที่บันทึกจัดทำในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือการพิมพ์ข้อความในไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบสื่อสารอื่นใดที่มีการยืนยันตัวตน จะพิมพ์ชื่อผู้บันทึกแทนการลงลายมือชื่อ และจะไม่ลงวันเดือนปีที่บันทึกก็ได้ เพราะในระบบจะมีการบันทึกไว้อยู่แล้ว ข้อที่ หก ให้ยกเลิกความในวรรคสองของข้อที่ ยี่สิบเจ็ด และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน สื่อกลางบันทึกข้อมูลตามวรรคที่ หนึ่ง หมายความว่า สื่อใด ๆ ที่อาจใช้บันทึกข้อมูลได้ด้วยอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมตลอดทั้งพื้นที่ที่ส่วนราชการใช้ในการจัดเก็บข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เช่น บริการคลาวด์ ข้อที่ เจ็ด ให้ยกเลิกความในข้อที่ ยี่สิบเก้า และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน การติดต่อราชการให้ดำเนินการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก เว้นแต่กรณีที่ข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นชั้นลับสุดยอดตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นใดที่ไม่สามารถดำเนินการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ได้ ในกรณีนี้ติดต่อราชการด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ให้ผู้ตรวจสอบส่งผลการส่งทุกครั้ง และให้ผู้รับแจ้งตอบรับเพื่อยืนยันว่าหนังสือได้ทำการส่งไปยังผู้รับเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ แปด ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้เป็นข้อที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง แห่งระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ให้ส่วนราชการจัดให้มีทะเบียนหนังสือรับ หนังสือส่ง บัญชีหนังสือส่งเก็บและบัญชีหนังสือเก็บ บัญชีส่งมอบหนังสือครบ หก ปี บัญชีหนังสือครบ ยี่สิบ ปี ที่ขอเก็บเอง บัญชีหนังสือฝาก และบัญชีหนังสือขอทำลายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยกรอกรายละเอียดเช่นเดียวกันกับทะเบียนหนังสือหรือบัญชีในรูปแบบเอกสาร ข้อที่ เก้า ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้เป็นวรรคที่ สาม ของข้อที่ สามสิบ หนังสือที่จัดทำขึ้นตามวรรคที่ หนึ่ง และหน่วยงานสารบรรณได้ส่งหนังสือด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ให้ถือว่าเป็นการเก็บสำเนา โดยไม่จำเป็นต้องเก็บเอกสารอีก